สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้ก็ค่ำคืนวันศุกร์นะครับในศึก Friday Night มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงสนามทำการแข่งขันกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นคู่ของเลสเตอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ช่วงนี้เลสเตอร์เองก็ต้องให้กำลังใจเยอะ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งจะเป็นเกมบุนเดสลีกาเยอรมัน ก็คือไฟรบวกเจอกับเวเดอร์เบรเมนนะครับ ไปว่ากันด้วยเรื่องของเกมพรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกันนะครับ ลงเตะในเวลาตี 3เลสเตอร์ครับอย่างที่บอกไปปัจจุบันลุ้นนะครับที่จะตกชั้นอยู่นะครับแต่ก็ต้องทำผลงานให้ดีอยู่รองบ๊วยครับขณะที่เบรนท์ฟอร์ดทีมผู้มาเยือนอยู่อันดับ 11 ผลงานล่าสุดเลสเตอร์เล่นในบ้านแพ้อาร์เซนอลไป 0-2 วันนั้นถือว่าเล่นโอเคแต่สุดท้ายก็แพ้ความเฉียบคมครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็ชนะได้ 1-0 ครับซึ่งเลสเตอร์ในชั่วโมงนี้ก็ยังต้องหวังพึ่งพานะครับดาวเตะอย่างเจมี่วาร์ดี้ บิลาเอลคานูสแล้วก็บ๊อบบี้รีดนะครับซึ่งตัวเลือกณชั่วโมงนี้ของเลสเตอร์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนักเตะก็คงจะเดิมๆไม่มีปัญหาในการจัดทัพอะไรมากมายส่วน ผู้มาเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดก็จะมีไบรอันบูโมนะครับยอนวิซ่าแล้วก็เควินชาเดอร์เป็นตัวสอดแทรกนะครับแล้วก็มีตัวรุกนะครับขาประจำอย่าง มิเกลดัมสการ์ดนะครับแล้วก็ตัวคุมเกมอย่างวิตอรี่ยาเนลก็ถือว่าได้เปรียบครับสำหรับเลสเตอร์กับการได้เล่นในบ้านแต่ณชั่วโมงนี้เนี่ยการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเองเลสเตอร์ก็คงไม่มาเล่นตั้งรับอะไรกับเบรนท์ฟอร์ดมากนะครับก็คงต้องเปิดหน้าแรกเพื่อถามหาประตูเพื่อลุ้นที่จะเก็บคะแนนให้ได้ก็เป็นความอันตรายครับเพราะว่าแนวรุกการเล่นสวนกลับของเบรนท์ฟอร์ดเองยังดูน่าอันตรายครับแล้วก็ผลงานการเจอกันเกมแรกเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านก็เป็นฝ่ายยำเลสเตอร์ไปก่อน4-1ครับด้วยฟอร์มการเล่นนะปัจจุบันตรงนี้เนี่ยก็ยังมองว่าเลสเตอร์เองไม่น่าต้านเกมรุกของเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนได้ครับเกมคงออกแบบสนุกสูสีแล้วก็คู่คี่แต่สุดท้ายครับการยิงประตูการจบสกอร์ยังมองว่าเบรนท์ฟอร์ดมีจุดนี้เหนือกว่าเลสเตอร์แล้วก็มีโอกาสที่จะบุกเก็บชัยชนะได้นะครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกของฟุตบอลวันนี้นะครับยังไงขอบคุณมากครับฝากตามช่องด้วยนะครับถ้าชื่นชอบพรีวิวดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์แบ่งปันแจ้งเตือนกันได้เลยครับส่วนบุนเดสลีกาบ้างครับคืนนี้ก็จะหวดกันในเวลา 2:30 น.ไฟรบวกอันดับ5ครับเจอกับเวเดอร์เบรเมนทีมอันดับ10ซึ่งไฟรบวก เกมล่าสุดไปเอาชนะซังเปาลีมาได้1-0นักเตะแกนหลักก็จะมีกริโฟกับโดอันครับเป็นตัวที่นะครับแบกทีมในเรื่องของการยิงประตูอยู่ส่วนเวเดอร์เบรเมนครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆแต่ว่าแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์คาบ้านตัวเอง1-3ปัญหาอย่างหนึ่งของเวเดอร์เบรเมนในฤดูกาลนี้คือการเล่นเกมรับเพราะว่าถ้าไปดูในตารางคะแนนทีม top 14 ของตารางเนี่ยเวเดอร์เบรเมนเป็นทีมที่เสียประตูเยอะสุด22 นัดเสีย 42 ลูกแล้วก็เล่นเกมเยือนเองแกว่งๆไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็จุดเด่นมากๆของไฟรบวกที่ทำให้ผลงานดีขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ได้คือผลงานการเล่นในบ้านครับแล้วก็ head to head การเจอกันเกมแรกของซีซั่นไฟรบวกเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนไฟรบวกบุกไปเอาชนะได้ก่อน1-0นะครับผมมองว่าคู่นี้ครับไฟรบวกยังคงมีความแน่นอนกับการได้เล่นในบ้านส่วนเวเดอร์เบรเมนนอกบ้านเกมรับก็ไม่ดีอยู่แล้ว ก็น่าจะมีโอกาสพลาดท่านะครับโดนไฟรบวกนะครับได้ในเกมวันนี้ชัยชนะครับโอกาสน่าจะเป็นของเจ้าบ้านไฟรบวกมากกว่าครับและนี่คือพรีวิวทั้งหมดของฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่เป็นนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ